คุณโยม ห้ามพูด5สิ่งนี้ชีวิตจะเจริญ1ห้ามพูดคำว่าเหนื่อยนะร่างกายมันจะตอบสนองโดยการอ่อนแอนะไม่อยากจะทำอะไรเลย2ห้ามพูดคำว่าขี้เกียจนะเกิดความคิดที่ไม่อยากจะทำไม่อยากจะลงมือทำอะไรขาดความรับผิดชอบ3ห้ามพูดคำว่าเบื่อนะสมองมันจะสั่งให้เรานั้นหยุดนะเราจะเรียนรู้จะกำลังทำอะไรใหม่ๆเนี่ยสมองจะสั่งให้หยุดไปเลย นะ4ห้ามพูดคำว่าทำไม่ได้นะเกิดการปิดกั้นตัวเองที่ไม่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็5ห้ามพูดคำว่ายากนะสมองมันจะปิดกั้นความสามารถของเราทันที เนี่ยห้ามพูด5สิ่งนี้นะชีวิตของเราเจริญวิธีแก้ง่ายๆก็คือถ้าเราเหนื่อยก็ต้องจับพักซะหน่อยนะค่อยเดินต่อ ถ้าขี้เกียจก็หมั่นทำจนเป็นนิสัยนะถ้าเบื่อนะก็ต้องเติมพลังให้กับตัวของเราเองถ้าทำไม่ได้ก็ลองกับมันสักตั้งหนึ่งและสุดท้ายถ้ามันยากก็ต้องมีการฝึกฝนสิ่งที่ยากมันก็จะทำให้เกิดความเคยชินนั่นเอง ฉะนั้น5สิ่งนี้ห้ามพูดเด็ดขาดชีวิตจะเจริญก็คือคำว่าเหนื่อยคำว่าขี้เกียจคำว่าเบื่อคำว่าทำไม่ได้และคำว่ายากจงอย่าพูดชีวิตของเรานั้นจะเจริญนะลองเก็บไปใช้ดูเจริญพร